ถึงแล้วนะคะที่ดินที่จะมาทำการติดป้ายนะคะ เป็นที่ดิน 15 ไร่เลย เดี๋ยวหามุมติดป้ายก่อนว่าจะติดตรงไหนถึงจะเหมาะนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรายละเอียดที่ดินให้ดูกัน แดดใช้ได้ทีเดียววันนี้
ทางเข้าที่ดินก็จะถมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ โดยรวมแล้วที่ดินที่ถมไว้เนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าถนนนะคะ แล้วก็ถมไว้นานหลายปีแล้วนะคะ ที่ดินแน่นมากค่ะ
พาเดินเข้าด้านหน้าที่ดินนะคะ ดูพื้นที่กันค่ะ ทางขวาก็จะเป็นตึกอาคารพาณิชย์ประมาณ 20 ห้องนะคะ ด้านหน้าเนี่ยถมไว้หมดแล้วนะคะ สามารถก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยค่ะ มองไปทางซ้ายนะคะ ติดถนนแบบนี้เลยค่ะ พาเดินตรงเข้าไปมองด้านหลังที่ดินนะคะ ด้านหลังเป็นพื้นที่เรียบๆนะคะ ที่ดินทั้งผืนจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆนะคะ ถ้าดูรูปในโฉนดจะเป็นถุงนิดนึง เนื่องจากโดยรอบสองด้านหลังเป็นลำรางสาธารณะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบถุงเงินถุงทองนะคะ พื้นที่เรียบๆด้านหลังเนี่ยทำนาให้สวยๆ แล้วด้านหน้าก็ทำร้านอาหารคาเฟ่ได้เลย เพราะว่ามาจากกรุงเทพผ่านไปสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ เช่น วัดม่วง วัดขุนอินทประมูล สามารถประกอบธุรกิจได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ยืนหันหน้าออกจากที่ดินนะคะ มองไปทางขวาเป็นทางที่ไปอำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ ประมาณสัก 2 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ส่วนมองไปทางด้านซ้ายก็เป็นทางที่ไปสุพรรณบุรีนะคะ ที่ติดกับที่ดินของเราเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ที่เขาทำขายแล้วก็ขายหมดแล้วนะคะ เลี้ยวขวาออกจากที่ดินมาทางอำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ ทางขวามือก็จะมีปั๊มน้ำมันบิ๊กซีนะคะ แล้วก็มีโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญนะคะ ทางซ้ายที่เห็นจะเป็นตลาดนัดใหญ่ค่ะ คนเยอะแยะมากมายค่ะแถวนี้นะคะ แล้วก็ถึงแยกวิเศษชัยชาญนะคะ นี่เป็นคลองชลประทานที่ผ่านในตัวอำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ
สำหรับที่ดินตรงนี้นะคะ พื้นที่ทั้งหมด 15 ไร่ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการถมไว้แล้วนะคะ ซึ่งติดถนนเส้นวิเศษสุพรรณบุรี ความกว้างที่ติดถนนเนี่ยถึง 80 เมตรด้วยกันนะคะ เหมาะมากที่จะทำเป็นบ้านจัดสรร พื้นที่ดินจัดสรรหรือว่าอาคารพาณิชย์นะคะ ห่างจากแยกวิเศษเนี่ยอำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ เพียงแค่ประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 20 นาทีโดยรอบที่ดินเนี่ยจะเป็นลำรางสาธารณะนะคะ
โดยรอบ
ส่วนด้านหลังที่ดินทางด้านโน้นนะคะ จะมีพื้นที่สาธารณะที่เราสามารถเข้าไปทำประโยชน์ได้ เพราะว่ามีลำรางกั้นอยู่แล้วห่างจากพื้นที่ของชาวบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เพิ่มเติมของเราที่เราสามารถเข้าไปทำประโยชน์ได้ที่ดินผืนนี้นะคะ
น่าสนใจ
ติดต่อขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็จะมาดูที่ดินก็ติดต่อแพทมาตามเบอร์ด้านล่าง description นี้ หรือว่าเบอร์ที่แพทให้ไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ